ไหน
กำลังลมควันครับ อึ๊บ ผึ้งอยู่นู้นแต่ลมตรงนี้จักมันจะถูกอะไรด้วย
ลมผมจะเป็น
พานไก่ สำลักควันแล้ว มันไม่เห็นถึงนะพาน ลมไปยังไงเนี่ย บุเลือถือเลย สวัสดีพี่น้องที่รักการหาอยู่หากินอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้พานแอด พามาตีผึ้งครับพานไก่บอกเห็นรังผึ้งไว้ครับ อยู่ใกล้ข้างๆบ้านพานไก่อีกแหละ <laughs> อยู่ใกล้ๆเลย นะครับอยู่ก็ต้นในคำเทศเนาะ กลายจะเป็นรังนะครับ น่าอยู่ประมาณสัก10 กว่าวันเนี่ยนะครับ แต่หัวหน้ามันไม่ค่อยใหญ่นะเดี๋ยวผมถ่ายซูมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ รังใหญ่รังงามอยู่พี่น้องครับประมาณ10 กว่าวันครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะผมก็ไม่เซียนด้วยเนาะ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งครับบดลือเลยครับ รังใหญ่ด้วย เดี๋ยวเสียงพันไก่มาแล้วว่าครับเนี่ยครับรถอื้นๆมาอยู่ พันไก่ครับผม
สวัสดีครับ
ไก่คนน่ากินครับ
ตามตัวมาครับดอกจาน
โอ้ต้นจานอยู่นู่นครับ ยังว่าตอมดอกจานอยู่นู่น รังนี้ทำไมมันอยู่ใกล้กับรังที่เราตีรอบก่อนนู่นเดี๋ยวพัน
นายใหญ่ๆว่าร่างเดียวกันเดี๋ยวมันจะเป็นรัง
เราตอนไว้เนาะรังนั้น
ใช่
แต่ไม่อยู่
หายแล้วครับ
เราลาวเดือนหนึ่งมั้งที่ตอนไว้ไหมเดือนหนึ่งไหม
ไม่ถึง
25
20 กว่าวัน
20 กว่าวันก็น่าจะมา
เกือบเดือนแหละ
ทำกับมัน10 กว่าวันได้ไหมฝึงกันนี่
ครับ ประมาณนั้นแหละ
น่าจะได้ พอจักโลอยู่นะน้องรังมัน
ผมยังเข้าไปดูหัวหน้ายังไม่ไกลเลยยังเป็นไง
เดี๋ยวเรา ผมว่าเขาไปอยู่ใต้รังเลยดิไม่เห็นมันไม่เห็นอุ่มจะเท่าไหร่
นี่ ว่าดอกไม้มันน้อยมันมีดอกจานอยู่เลย
นี่นะครับ
เดี๋ยวรอดอกไม้ใหญ่จะมีอีกบริเวณนี้
แต่ก็ยึด ดอกไปเลยดอก
เห็น ดอกติ๋ง
ติง
ดอกประดูพวกนี้ ดอกไม้ใหญ่อะเขาเรียกดอกไม้ใหญ่
รอมันเป็นช่วงนี้นำหวานดีแท้ๆเนาะ
ใช่ครับแล้วหัวหม่อนอร่อย อย่าง
จริงๆปีนี้หัวนวลอร่อยจริงพี่น้อง
อร่อยไหมนะ
วาย
นั่นที่ให้เอาไปเลย
อร่อยอร่อยอร่อยครับหัวมวนนั่นอร่อยจริงแต่ทั้งที่มันอยู่กับเมนดาครับอร่อยจริงๆอยู่กับเมนเจ้ามันได้น้ำมาแต่ไหนดาอร่อยมาก
สีม่วงด้วยหัวหม่อนสีม่วงเลย
แน่นอนจริงๆวางเวงไหมล่ะ
มันตุ้ยหวานเจี๊ยบเลย อะไร
ฮะเดี๋ยวเราทำครบแล้วครับพานไก่ทำครบไปแล้วเดี๋ยวเราแต่งชุดแต่งตัวแล้วก็ขึ้นไปตีเลยครับ ชุดออกรบครับ <laughs> เตรียมการ
ไหน
กำลังลมควันครับ ปึ๊บ ผึ้งนี่นู้นแต่ลมตรงนี้แกมันจะถูกอะไรด้วย
ลมผมจะไง
พานไก่ สำลักควันแล้ว มันไม่เห็นถึงนะพาน ลมไปยังไงเนี่ย หยุดไปข้างล่างนี่ไง
เอาไม้สอยมัน ยังไงเป็นหนามมะขามเทศอะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกำลังไป เดี๋ยวสักครู่ครับ
นี่รังใหญ่
พึ่งเทียแล้วก็นี่
อ๋อ โอ้
นี่ อยู่ตรงนี้เลย เอ้ยโดนดาดแล้วเขานี่ เอาเขานี่ มาหามังขึ้นมาพัน
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนกินกับรังสวย
<laughs> นะฮะพานไก่ให้หามังขึ้นครับ
นี่ดิตอนนี้ดิสวยนะ
โอ้กำลังเลยพัน
ฮะ อะไร
ยังสวยด้วยเนี่ย
เดี๋ยวล้มไปก่อนอย่าเพิ่งล้ม แค่มัน
เดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้มันจะได้สำลังที่เองเคยไปตีแต่ว่านี่
ทำไม
ขอบกระดาษหมดเลยนี่ เดี๋ยวรอดูครับ
มันจะไวกว่านี้
นี่ จบเกมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีก5 วันครับผม5 วันข้างหน้าเจอกันเดี๋ยวให้พรานไก่มาเฝ้าไว้ เอามุ้งเอาอะไรมากางนอนเฝ้าเลย เพราะว่ามันยังไม่เต็มครับผมมันอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะก็เลยอยากให้มันแบบเป็นดีๆสักหน่อย เดี๋ยวรอให้พรานไก่มาเฝ้าครับ เอามุ้งมานอนกลางคอยเด้อ มันยังไม่เต็มดีเนาะ
ใช่
เราอยากได้แบบสวยๆเนาะ
สวยดีกว่า
แค่ลมๆดาดๆดูไม่คือเราก็ไม่เอาครับ หวังว่าคงจะอยู่
คงจะอยู่นะ
ใช่ ถึงวันนัดหมายครับ
โอ้หน้าฟองดีว่ะ ปล่อยกันกลางแน่นอนเลยเด็
รังยังใหญ่นะพัน
ปล่อยไว้จักวันนี่7 วัน 7-8 วัน
รังใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ใช่
ดู เบลอเลย
เอาจุดครบเลยพาน อีกแล้วน้ำอีกแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะไปตรงไหนดีเนาะ
เดี๋ยวผมจุดครบรอเดี๋ยวให้ผมเคลียร์พื้นที่ซะหน่อยเนาะ ไปดูกันใกล้ๆครับผม ครับ เบลอถือเลย จุดครบแล้วครับ เดี๋ยวรอดูพี่น้อง เอาไปเช็ค ไปลุยเลย ลองดาดดูน่ะ ลองลาดควันดูครับ แม่พอดีเลยเนาะควันฝั่งนี่
วันนั้นลมแรงไปหน่อยเนาะ เฮ้ยติดควันแล้ว เวียนออกเหรอ
อุ้ย
รังสวยรังสวยอยู่
รังขาวเลยนะ
ว่าทิ้งไว้10 กว่าวันเนาะ มันติดต่อชัยมาได้ เอาเดี๋ยวผมขึ้นไปครับผม
โอ้หมดครับตอนนี้
เอาจั๊ว ลำผมแล้วลำผมแล้วโอ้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 
หนามนี่
โอ้อะไร
โอ้โอ้โอ้บินชนผมตึมตึมเลย
ยาโพดยังไง
โดนควันแล้ว เสียงดุดุหน่อยนะครับบินชนผมปึ้งปึ้งเลย
มีเข้ากล้องครับ รังใหญ่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย เอากระถา ห้องน้ำครับ
ธรรมดา
น้ำกอง
โอ้ไม่ถอดด้วย
เห็นไหมตี น้ำผึ้งโนนควนครับ เอา ตั้งกล้องครับผม ไปเพื่อน อ่ะลุย เตรียมมองเลย
โอ้ ครับ
ฟังไหม
โอ้เกือบหัวน้ำขาดมาพานไข่
ฮะ
หัวน้ำขาดได้เห็นไหม
ติดเลย
เกือบครับเกือบ
โอ้รังขาวสวยดี
นางฟ้า
ยัง วันนั้นยังไม่มีเนาะ ถือว่าเจ๋งครับ
อ๋อหัวน้ำลูกเดียวยังใหญ่ นั่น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 
อะไรนั่นคืออะไร เป็นงานทั้งคนข้างล่างครับ
ดีนะ
หัวน้ำ
เกือบเขาแล้วเมื่อกี้นี่
เก็บงานเขานี่
เกือบเขาแล้วเมื่อกี้นี่
ไปละเด้อ
แลบเด้อ พัดเลยพรานไก่
โอ้น้ำดอก ม่วนหลายเด้อ ม่วนหลายแล้วป่ะ ผ่าน
หัวม่วนเกสรมันใหญ่เนาะ โอ้โหมันกินน้ำหวานไปครึ่งนึงเลยได้พรานไก่ข้างล่าง
เนี่ย
โอ้
เกสรเยอะ
โอ้เกสรฝั่งนู้นเนาะมาใส่ผสมกันครับเอ้
นั่นเดี๋ยว
ดูหัวหน้ามือไปฝั่งนู้นมันเลย นี่ มันผสมกัน หัวหน้าติดเกสรไปอย่างหลายเลย เห็นป่ะ
เห็น อะไร
เดี๋ยวค่อยไปเอาออกครับ เกือบครึ่งแบนแล้วไปหนึ่งว่าดูไหลดูหนู
ถึงบอก สองมือได้ไหม
มาเลย
ร้อย
โอ้เหนียวตุ๋ยเลยครับนี่มือ
มะม่วงใหญ่ครับ อย่างนี้ น้ำได้อยู่จักขวดหนึ่ง
เรื่องของน้ำใหญ่เนาะ
นั่นเลย
ขาดเลย
เป็นมะม่วงมากกว่า โอ้ คือว่าใส่น้ำเนี่ย อากาศเริ่มอุ่นครับ ดอกไม้ใหญ่เริ่ม มีแหละ นี่ก็เป็นดอก ดูยัง เป็นเกสรอยู่เลย ช้ำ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  ช้ำ ไปแล้ว รังยังสวย ขอละกันครับ สวยดี หนึ่งชิ้น สองชิ้น
สามชิ้นนะครับ
งาม
ครับ งามครับ
ชิ้นที่สาม เสร็จเรียบร้อยครับ ลงครับผม
โอ้ นี่อย่างสวยครับ โอ้โห เบ้อเร่อ เบ้อเร่อ หนักอึ้ง โอ้ ได้หลาย เป็นพันนี่นี่นะรังนี่ อู้ แน่นอน แน่นอน ไป เดี๋ยวเราออกกันครับผม มารุมพรานไก่ครับเมื่อกี้นี่ สองตัว เสียงยากมันเนาะพรานเนาะวันนี้ ผลงานของเราครับ มาดูกันชัดๆ นี่ โอ้ รังสวย เกรดพรีเมียม สุดยอด
เรียบร้อย
รังนี้ประมาณเกือบ 2 กิโลกว่าครับ ขายได้เกือบพันนั่นแหละ 250 เกือบพันครับ บวกน้ำอีกเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดู
มาแล้ว
มันมาแล้วครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ไก่คนหากินครับผม ผมวันหยุดหาอยู่หากินครับ คงลาพี่น้องเพียงแค่นี้แล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ผึ้งออกมากวนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดูนู่นนู่นนี่
ไป ไป ไป